สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก่อนจะกลับบ้านปากซองก่อนสิเมื่อเมืองสองค่อน มาแวะร้านน้ำเพราะว่าเห็นผู้สาวขายน้ำงามก็เลยมาแวะสบายดี สวัสดีค่ะ
สบายดี
โอ้โห น่ารักจังเลย
อะไร
อ่าสิมากินกาแฟโบราณเขาจะเอิ้นหยังกาแฟนุ่มบ่
เมนม
โอเค กาแฟนุ่มเรียกว่ากาแฟโบราณอยู่นี่สิเป็นร้านประมาณว่าน้ำผลไม้ปั่นกับมีเนาะป้ากับจันถึงจะถึงสร้างหยังก็ว่างั้น
สั่งน้ำบักนอด
น้ำบักนอดอ่าต้องอธิบาย น้ำบักนอดใสบักนอดเป็นหน่วยแนวใด
เสาวรส
สามรส
สาวรสครับพี่น้อง
พริกบ่
บักนอดด้วยสันว่าคอยว่าสิเป็นหัวคือน็อตแต่ว่าสันเลยมันคือน้ำสาวรสน้ำบักนอดพี่น้องนะครับ อันนี้อันอันนี้พ่อหูอยู่พ่อจะว่าว่าน้ำบักเกี้ยง น้ำบักเกี้ยง หรือว่าบักสมเขียวหวานนี่แหละพี่น้องนะครับน้ำส้มคั้นเนาะนี่อยากอยากเบิ้งอยากเบิ้งตอนเพิ่นเฮ็ดน่ะนะอัน
โอ้เอาก็เหรอ
กาแฟนุ่มนะแม่อยากเบิ้งน้ำแม่
กาแฟนมบ่
กับ กับกาแฟกาแฟแบบว่ากาแฟโบราณนะพี่น้องนะครับอยากเบิ้งตอนเพิ่นเฮ็ดนะแม่เพราะว่าอาจารย์หลอยเคยกินแล้วติดใจ
อ๋อ
กาแฟโบราณซึ่งต่างกันต่างจากบ้านเฮาหลาย กาแฟนุ่มนี่กาแฟโบราณบ้านเฮานี่ต่างกันเที่ยงพี่น้องนะครับรสชาติกลมกล่อมเที่ยงนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเบิ่งหมากไม้เขาเด้ออันนี้จะมีเมื่อกี้บักบักน็อตเนาะหรือว่าบักสาวรสสาวรสนะครับเพิ่มวิตามินซีด้วยบักสมเกี้ยง
แตกบักนอดนะ
แล้วก็อาจจะมีแอปเปิลด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบกินแบบอาหาร ออกแบบ clean ๆเนี่ยก็สิมีบักแอปเปิลแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยอะโวคาโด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 คาโดคาโดนี่นะครับบักอะโวคาโดนะครับต้นมันสิอยู่นี่ครับพี่น้องบักอะโวคาโด <laughs> คนละต้นแล้วอะโวคาโดนะครับ แล้วก็จะมีแคนตาลูปเขาเจ้าเอิ้นหยังทั้งนี้
กัดแคนตาลูป
แคนตาลูปคือกันบ่ได้เอิ้นบักแตงไทยเนาะมันคนละอันเนาะนี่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 ใช่ไหม
แม่น
อ่าให้เบิ่งน้ำในพี่น้องนี่ครับกาแฟโบราณพี่น้องครับ
อ๋อผมบอกไงนึง
กินเบิดบ่แหละ
อ๋อ
บ่แม่นบักฮุ้งสุก
โอ้ถูก
กินไปเบิดเด้อ
กินในเบอร์เดอร์แล้ววะ
กุมมือเลย
อ๋อมีใส่ถุงให้ด้วย
สุดฝีมือเลย
ใส่ถุงด้วย โอ้ยข่อยบ่มักใส่ถุงอ่ะนะปัญหามันข่อยบ่มักใส่ถุง
ใส่ถุงป้องกันไว้มันจะบ่แตก
<laughs> ใส่ถุงมันสิแตกเนาะ
ใส่ถุงมันจะบ่แตก
โอเค ใส่ถุงมันจังบ่แตกไหมครับเพิ่นว่าใส่ถุงมันจังบ่แตก
อืม
แล้วก็
ละ
ดูต่อดูต่ออ๋ออันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำปั่นนะครับน้ำปั่นทั่วไปเนาะ
ข้าวรสกระมิ่น
มะพร้าวสดก็มีมะกล้วยปั่นก็มี อันนี้น้ำซุปนี่เด้มันเป็นน้ำยัง
เป็นน้ำอ่า
ใช่
ชานมเย็น
อ๋ออันนี้ชานมเย็นเนาะ
ชาเย็น ชาไทยไทย
ชาเขียว ชาไทย ชานมเย็นน้ำมะพร้าวอันนี้เฉาก๊วย นมสดอ่าน้ำแก้ช้ำในครับใบบัวบกเรียกว่าพักหนอกพักหนอกอ่า เอา คือดีแท้ซะเด้ใส่ขวดโหลไว้อย่างดีอันนี้จะเป็น
เบิ้ง เดี๋ยวสิเสียบให้เจ้าจิ้มมึง
มาเอาเสียบดู อันนี้คือกาแฟนม อู้โตโอ้โห
อื้อหือ
แตกใส่ตากัน นี่ครับพี่น้องครับแต่ว่าเพิ่นใส่ถุงไงเพิ่นว่ามันจังบ่แตกเพิ่นว่า แต่ว่าใส่ถุงบ่ใส่ก็แตกคือเก่าล่ะครับจานร้อย <laughs> รสชาติยังเหมือนเดิม ยังคือเก่ากินย่ำไหนก็รสชาติดีคือเก่าพี่น้องเป็นกาแฟโบราณ แบบกินแล้วติดใจนะปลื้มมากเลย มันสิรสชาติแบบสิออกประมาณว่า นุ่มสิน้ำมาก่อนพี่น้องครับสิมันนุ่มมาก่อนแล้วก็สิมีความนัวของ ความนัวของของเกลือนิดๆแล้วก็ความหอมของกาแฟคั่วใหม่ๆสดๆกาแฟคั่วเองเนาะ
แม่
กาแฟคั่วเองพี่น้องครับ อ่ากันกาแฟบ่มีก็สิเปลือกได้มะขามเหมือนกันนะครับหอม
<laughs> คนกันใส่โลก
<laughs> หอมคือกันเว้าเล่นเว้าเล่นเว้าหยอกเพิ่นซื่อๆจ้านะครับ
ได้ โดย
แต่ว่ากันผู้ใดได้มาทั้งพี่นะครับพี่น้อง กันอยากซิมกาแฟโบราณ หรือว่ากาแฟนุ่มเนาะเฮาเอิ้นเนาะ
แม่
เฮาเอิ้นมาแต่น้อยแล้วติดปากมาแต่น้อยว่ากาแฟ
บ้านยังก่อนอยู่นี่
กาแฟนุ่ม
บ้านดงลำดวนบ่
แม่
คันพี่น้องอยากซิมสั่งเลยครับคันขามมาทั้งพี่กันพ่อร้านแนวนี้สั่งเลยว่าเอากาแฟนุ่มสิได้กินคือจานร้อยกินนี่พี่น้องโอ้สุดยอดแห่งจานนึงเพิ่นบัดมากินหมักน้ำหมักนอด
น้ำมันนอน
หรือว่าน้ำสับปะรด
กินแล้วมัน
เสาวรสเสาวรส
กินแล้ว fresh
โอ้หอมหอมมือเนาะ
right สวงตัว
เท่าไหร่ก็ถุงเท่าไหร่ก็สาว
สิบพัน
ถุงละสิบพันประมาณบ่ถึง
สี่สิบบาทสามสามสิบบาท
ประมาณบ่บ่บ่ถึงบ่ถึงณตอนนี้ไม่ถึงเนาะ
สาม สามสิบบาท
สิบพันประมาณสามสิบบาทพี่น้องครับ ถุงบักไงไพ่เซ่บ่ล่ะไป อ่าอยู่กันสองคนเนาะสาวเนาะ
แม่
อ้าวขายขายมันหมานโศกๆมันหมานนะครับฝากเบิ่งช่องในเด้อ
กันสอง
ช่องหลอยชาแนล ที่เป็นภาษาไทยหลอยชาแนลนะครับฝากฝากติดตามให้ด้วยหลอยชาแนลกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็
อ๋อย่ออ๋อย่อ
ผ่านพิมพ์ไปบอกแน่จากร้านน้ำเด้อจังเสียพอมีแห้งใจ
โดยโดยโดยเอ้ย
จ้าจ้าจ้าเอาโอเคพี่น้องครับคลิปนี้เอาสั้นๆซ้ำนี่แหละครับ
ใจขอบใจ
ขอบคุณมากครับไปแล้วครับขอบคุณครับ ไปแล้วพี่น้องครับเดินทางต่อครับ มุ่งหน้าสู่เมืองสองคนนะครับบ้านปากซองไปแล้วเด้อสาว ขอบคุณครับพี่น้องไปขึ้นรถไปกันต่อเฮ้า พ่อกันพูละ บาทปากซองพูละเฮ้าบาทนี่ ไปแล้วครับพี่น้องคลิปนี้เอาสั้นๆนะครับบ่เง่า ขอบคุณครับไปครับเดินทางต่อ พร